งโอย จริงๆเด็กเสิร์ฟ
นี่ใส่สูทหน่อย พี่ชาญณรงค์คงศรีนา
แล้วทำไมต้องขับก่อนล่ะ ไป ไปพี่ นั่น
MCs for this evening.
FA Thailand Awards นะคะ 2024 ถึง 2025 เป็นการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับนักกีฬา
ตอนนี้ครับยินดีด้วยกับเจ้าภาพคิงส์คัพครั้งที่ 51 จังหวัด กาญจนบุรี
คุณธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจาก ChonburiFC ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกดรนรักษ์เสวตนันท์ครับขึ้นมอบรางวัล
คุณชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วจาก ChonburiFC ค่ะ
ด้วยนะครับผม อยากเรียนเชิญคุณปิยพงศ์ผิวอ่อนครับกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขึ้นมอบรางวัลครับผม หนึ่งนักฟุตบอลในตำนานของทีมชาติไทยครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้ เตะที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับขอบคุณทั้งสองท่านอีกรอบหนึ่งครับ
คุณอามาดู ออตตาราจาก ChonburiFC
และเรียนเชิญคุณปราโมท ศักดิ์กำจรรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสเมืองไทยประกันชีวิตครับขึ้นมอบรางวัล และคุณนพพัสนนท์ นามนวดนะครับผมเป็นผู้รับรางวัลแทน ขอบคุณครับ ครับต้องบอกว่า สนุกคึกคักจริงๆฮะน่ารักนะมิก้านะครับ ผมเดี๋ยวให้เวลาถ่ายนิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆกล้องวิดีโอด้านหลังนะฮะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณสตาฟทีมงานทุกคนแล้วก็นักเตะครับที่ช่วยกันเล่นจนเราประสบความสำเร็จ ในเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ จริงๆก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ